วันนี้น้องตุ๊กเองจะพาแม่คูณเข้ากรุงเทพครั้งแรก ที่สำคัญนะคะ แม่คูณก็ยังได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างมากๆ แม่คูณได้เห็นตลาดไทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยด้วยค่ะ แม่ก็ยังบอกอีกว่าทำไมคนลาวมาทำงานที่นี่เยอะจัง และแม่คูณเองนะคะ ก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกของแม่คูณนั่นเองค่ะ หรือจะพูดหรือจะเรียกง่าย ๆเลยนะคะ ก็คือว่าบ้านนอกเข้ากรุงก็ว่าได้ค่ะทุกคน และแม่คูณนะคะ ก็ยังได้เห็นสนามบินดอนเมืองที่ใหญ่ที่สุด เอ้ยพูดผิดสิ ที่ใหญ่ที่สองนะคะรองมาจากสนามบินสุวรรณภูมิของประเทศไทยนะคะ สนามบินดอนเมืองนี่คือเป็นสนามบินที่ใหญ่มากเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งแม่ก็บอกว่าโอ้ขี่รถผ่านก็เป็นชั่วโมงแล้วยังไม่ผ่านสนามบินดอนเมืองอีกเหรอเนี่ย และแม่คูณนะคะก็ถึงกับตกใจนะคะ เพราะว่าเห็นแต่ในทีวีค่ะ เส้นทางด่วนภายในประเทศไทย เห็นแต่คนอื่นมารีวิว ซึ่งวันนี้แม่คูณได้มาเห็นจริง ๆ แล้ว แม่คูณก็บอกนะคะ หุยเป็นอย่างมันคือใหญ่แท้เป็นอย่างมันคือมีหลายเลนแท้เป็นอย่างมันคือสะดวกสบายแท้ ซึ่งน้องเตียงก็มีคำถามจากแม่ตลอดเลยนะคะ แม่ก็ถามเยอะมากเลยค่ะ และน้องเตียงก็หาคำตอบให้แม่ทุกครั้งเลยนะคะ พอแม่เข้ามาถึงกรุงเทพนะคะ แม่ก็พูดขึ้นว่าทำไมที่กรุงเทพคนถึงเยอะขนาดเนี้ย คนโดน เอ้ยเดินชนกันด้วยว่าซ่านก็บอกว่าทำไมคนเยอะทำไมรถเยอะทำไมถนนใหญ่ทำไมมีแต่ตึก ซึ่งเต็มไปด้วยคำถามนะคะ คุณก็ยังตบท้ายด้วยอีกว่าทำไมประเทศเขาถึงเจริญขนาดนี้ เราไปรับชมคลิปเต็มๆกันเลยค่ะ
จับแล้วเดี๋ยวมุมมันดำเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตานะคะ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยไปแต่งออเดอร์ ตอนนี้น้องเตงกับแม่นะคะ อยู่ที่มหาลัยนะคะ อยู่หน้าหอ แต่ว่าเสียงฟดๆแน่เนื่องจากเพิ่นตัดหญ้านะคะ แล้วตอนนี้นะคะน้องเตงนะคะ ก็จะพาแม่ครูนะคะ ไปกรุงเทพนะคะ แล้วก็จะถ่ายเส้นทางให้ทุกคนดูด้วย แล้วก็มารอดูว่าแม่คุณจะตื่นเต้นและตื่นตาขนาดไหน ตื่นตาไม่ยังวะ ตื่นเต้นและตื่นตาขนาดไหนในการที่เข้ากรุงเทพครั้งนี้เป็น ตอนนั้นน่ะ มาลงที่มอชิดใช่ไหมคะ แม่บอกว่าอันนี้มากรุงเทพ <laughs> แล้วทีเนี้ยก็คือครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองของแม่เข้ากรุงเทพเนาะแต่น้องเตงสิพาแม่ไปเบิ่งวัดหนึ่งก่อนเพราะว่ามื้ออื่นนี้แม่ก็สิกลับลาวแล้วเนาะ สิพาแม่เพิ่นไปเบิ่งกรุงเทพก็คืออยากจะพาแม่ไปเบิ่งวัดใหม่ทองเสนเป็นวัดที่น้องตัวเองหนะมากไปช่วยงานวัดนั้นตลอดก็เลยจะพาแม่ไปเบิ่งแล้วก็พาน้องตัวเองไปเบิ่งเนาะไปเดี๋ยวไปพาเบิ่งกันตอนนี้ก็นั่งท่ารถมาอยู่เนาะ
ตอนนี้น้องตุ๊กเองกับแม่กะขึ้นรถแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวสิขออนุญาตเว้าภาษาลาวแหน่ แล้วก็ภาษาไทยแหน่เนาะ กะกำลังเดินทางออกจากหอเนาะ เพื่อไปกรุงเทพมหานครเนาะ ว่าสิพาแม่ เพราะว่าแม่เพิ่นสิขึ้นรถกลับลาวอยู่ทางหมอชิตพุ้นเนาะ แม่เพิ่นก็อยากเห็นหมอชิตของประเทศไทยเนาะ น้องเตงก็เลยพาแม่ไปทางพุ้นเลยเนาะ ก็ตื่นเต้นหลายทุกคนเนาะ สิพาแม่ไปแวะตลาดไทว่าสิไปซื้อปลาหมึกอยู่เนาะ แม่คูณเนาะ เพิ่นเห็นเวลาที่เห็นอีหยังกะแปลกตาแปลกใจไปเบิดเนาะ เพิ่นก็ย่องประเทศไทยอย่างว่าหลายเลย แล้วก็ดีใจที่ได้มาเห็นเนาะ เพราะว่าปกติแล้วกะแม่คูณเห็นแต่ในทีวีเนาะ ส่วนตอนนี้ก็มาฮอดตลาดไทแล้วเนาะ น้องเตงสิไปหาซื้อปลาหมึกแห้งเด้อ อาจจะบ่ได้ซื้อหลายเนื่องจากว่ามีงบน้อย เพราะว่าทีแรกหั้นนะแม่มาไทยเนาะ ก็คือว่าทีแรกก็นึกว่าสิเอาเงินกีบมาแลกเงินบาท แต่พอมาเบิ่งเรทหั้นนะทุกคน มันต่างกันหลาย
ตอนนี้นะคะน้องเตงก็เลยมาที่ตลาดไทนะคะ เพราะว่าน้องเตงนะจะมาซื้อปลาหมึกแห้งให้กับแม่คูณนะคะ แม่คูณรออยู่ที่รถนะคะ น้องเตงจะมาซื้อปลาหมึกแห้งนะคะ เพราะว่าแม่คูณพรุ่งนี้จะกลับลาวแล้ว ก็เลยจะมาซื้อให้ท่านนะคะ ก็เป็นการเดินที่แบบรวดเร็วแล้วก็ทะมัดทะแมงรถอยู่นะคะ ตอนนี้ ตลาดไท แม่คูณบอกว่า เอ้ย ทำไมมันใหญ่จังนะคะ แม่คูณบอกว่า เอ้ย ตลาดไทคือใหญ่คักแท้ เพิ่นว่า พยายามย่างอยู่ทุกคน มันฮ้อนอีหลีเด้ แดดส่องหน้าพอดีเลยนะคะ แถวตลาดไทก็มีธนาคาร มีนั่นนู่นนี่เยอะแยะเลยนะคะ สะดวกสบายค่ะ แล้วก็มีพวกแบบเราต้องการอะไรมันก็จะมีให้ครบเลยนะคะ น้องเตงไม่แน่ใจว่าน้องเตงจะซื้อปลาหมึกแบบจะกี่กิโลให้แม่ เพราะว่าไม่รู้ว่าปลาหมึกมันยังราคาเท่าเดิมอยู่หรือเปล่า หรือว่าราคามันจะแพงกว่าเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะ อาจจะซื้อไม่มากนะคะ อาจจะซื้อเล็กน้อย เพราะน้องเตงก็ไม่มีงบเยอะนะคะ ให้เท่าที่ให้ได้นะคะ คนก็จะพลุกพล่านเยอะกันมากเลยค่ะ แบบคนยกของอะไรประมาณนี้นะคะ มาถึงแล้วค่ะ ตรงที่จะซื้อก็เป็นตรงนี้เลยนะคะ นี่เลย เฮ้ย กว่าจะถึง กว่าจะเดินเข้ามาถึงนะคะ เหงื่อแตกเหงื่อแตนเหงื่อลักเหงื่อไหลเลยค่ะทุกคน ขนมคือเยอะมากนะคะ นี่นะคะน้องเตียงก็เอาเป็น1 กิโลนะคะ ก็ประมาณ500ประมาณ600ไม่แน่ใจเหมือนกัน โอ้ ได้เยอะอยู่นะคะเนี่ย มีหลายแบบเลยนะคะ แล้วก็มีหลายราคาให้เลือกด้วยนะคะ ก็มีพวกปลาแห้งหรือปลาอะไรต่างๆด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตลาดไทยก็คือจะมีของเยอะมาก นี่ค่ะ
ใส่ถุง
โอเคค่ะ อันนี้น้องเตียงซื้อมาได้แล้วนะคะ ก็ถือว่าได้เยอะมากเลยนะคะ เดินผิดทางนั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นตลาดสด เดี๋ยวน้องเตียงจะเดินกลับนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีตรงที่นั่งให้ด้วยนะคะ ก็สามารถมานั่งรับประทานอาหารตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็มีตรงที่ขายร้านกับข้าวอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ทุกคนคือคนลาวแล้วก็คนเมียนมามาทำงานที่นี่เยอะด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องเตียงก็จะเดินกลับแล้วนะคะ ทางฝั่งนู้นจะเป็นทางตลาดสดนะคะ แต่น้องเตียงไม่ได้เดินไปนะคะ ก็เนื่องจากว่ามันรถเยอะนะคะ ตรงนี้ก็คือ ใหญ่มากนะคะ ตรงนี้เป็นแบบตรงที่ขายมันจะแบบเป็น เขาเรียกว่าอะไรเป็นโดมเลยนะคะ ทุกคน ตลาดไทยเป็นตลาดที่ใหญ่มากๆของประเทศไทยเลยนะคะ แล้วน้องเตียงก็แบบเคยมาแล้วก็อาจจะรู้ทางบ้างนิดนึง อาจจะไม่เก่งนะคะ แต่ก็พอรู้นะคะ ทุกคน คนมาขายของเยอะมากค่ะ อยากได้อะไรสามารถมาซื้อที่นี่ได้เลยค่ะ เดินไปแล้วก็ หอบไปนะคะใช้เวลาในการเดินแป๊บๆเองค่ะ มาถึงรถแล้วเหนื่อยมาก เป็นไงแม่ปลาหมึกแม่ที่เราไปอยากกินนะ
ไปปิ้งได้แล้วก็ใส่แกงหน่อไม้ มักขนาดเลยใส่แกงหน่อไม้นี่บ่ได้กินโดน
อยู่ลาวราคาแพงๆแบบมีแล้วก็หายากแฮงแต่ว่าราคาอีกอย่างคือราคามันโคตรแพงเลยทุกคน
ราคาเป็นพัน
แม่แบบราคามันแบบ
อันนี้กินได้ดุนเลยเป็นเปรียบประหยัด
ค่ากินได้ประหยัดแบบกินได้ดุนขนาดเลยสินะ
กินแบบประหยัดเอาอดออม
เก็บประหยัดอดออมนะคะ ทุกคนจุ๊บ
โอ้บ่ได้ให้ขาดอาหารทะเล
ไฮโซมากแบบ
กินวันละน้อย
ปลาหมึกไม่ไหลเลยนะแม่เนาะ
สามพยาก็ห้องแอร์ ห้องแอร์ใหญ่ๆเลยนะ
เป็นไงคะแม่ตลาดไทยใหญ่ไหมคะ
ใหญ่แท้เขาไปจะชุดเสื้อหูเสื้อตา
อีแม่ซื้อบอกมีทุกอย่างในนี้เลยผลไม้มีอาหารทะเลาะทะเลอาหารแห้งมีขนมขนมอะไรมองเขาจะมาหับอยู่มองนี้หมดเลย
แม่นล่ะ
ตะคอกตะคอกตะไคร้มะนงมะนาวพวกนี้มันอยู่จากนี้หมดเลย
เป็นมองที่ส่งเครื่องออกไป
มีแล้วก็แบบมีไข่มากมายตลอดปีมักอื้อมักนาวมีแบบมากอันองุ่นมากเด้อมี
ห้องมาตลาดสด
มันมีตลาดสด มันมีตลาดผลไม้ มันมีของตลาดอาหารทะเล มีตลาดอาหารแห้ง ผัก ข้าวสาร อันนี้มีหมดเลยทีนะ มันเป็นโซน เป็นโซนไผโซนมันทีนะ
เครื่องบริโภค ດຽວມີໝົດເນາະ ເຕັມໝົດເລີຍ. ປ້າ ສະອອນຕະຫຼາດມັນລຽວໄປສຸດເສື້ອຫູເສື້ອຕາ
ລຽວເບິ່ງສຸດເສື້ອຫູເສື້ອຕາ
ເສື້ອຫູເສື້ອຕາເລີຍ ລຽວໄປດອກໄຟລາມໆໆໆ.
ແມ່ນ ດອກໄຟຕອນກາງຄືນ ເປີດ 24 ຊົ່ວໂມງເດ້.
ແມ່ນລະ.
โอ้ เพื่อนเดินผ่านแล้วก็เพื่อนเดินหลุด แล้วก็
เปิด 24 ชั่วโมง คือแบบสุดยอด
แบบใจขาด
โอเค เดี๋ยวไว้เดินทางกันต่อเนาะ บ๊ายบาย ตาเว็นงามขนาด
ຕາເວັນກຳລັງຊິຕົກ ງາມມາກ.
ໂຟກັສຄົນຂ້າງຫຼັງກໍຢ່າເລີຍ ອີ່ຕົນແດ່.
ກໍເວົ້າອอกจากใจอยู่เด้อว่าประเทศไทยนั้นเป็นประเทศที่พัฒนาไปไกลหลายแฮงแล้ว และแม่คุณก็พูดตลอดนะคะว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะมาอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ เพราะว่าประเทศไทยนั้นสะดวกสบายมากๆนะคะ ทั้งเรื่องการเดินทางนะคะ หรือว่าสวัสดิการต่างๆของประเทศไทยที่รัฐบาลนั้นได้มอบให้นะคะ
แม่เบิ่งแฮงเบิ่ง
ເພິ່ນຂຽນປ້າຍວ່າໂຮງຮຽນມວຍໄທ.
โรงเรียนมวยไทย ລາວເອີ້ນວ່າໂຮງຮຽນມວຍໄທ. ไทยเรียกว่าโรงเรียนมวยไทย ลาวเรียก
ລາວຮ້ອງວ່າ
โรงเรียนมวยไทย
ລາວຮ້ອງວ່າໂຮງຮຽນມວຍໄທ.
คำว่าเรียนจะเอิ้นว่าຮຽນ เฮือน ไทยจะเรียกว่าเรือน คำว่ารอเรือของไทยมันต้องแบบหันลิ้นใช่ไหมคะ แต่ลาวจะแบบไม่ได้หันลิ้นเนาะ
ໂຮງຮຽນ
โຮงຮຽນ ไทยเรียก
ມວຍໄທ.
โรงเรียนมวยไทย โรงเรียนมวยไทย ແມ່ ອີ່ແມ່ເບິ່ງເຄື່ອງບິນແມ່.
ເຄື່ອງບິນນະແມ່ ກໍເຫັນມາກໍເຫັນສອງສາມຄັນ.
ເຄື່ອງບິນ
ເຄື່ອງບິນເນາະ ປະເທດລາວຮ້ອງວ່າຍົນ.
ຍົน เรียนภาษาลาววันละหนึ่งคำศัพท์ สองคำศัพท์
ມື້ນີ້ວັນລະສີ່ຫ້າຄຳແລ້ວນະ ມື້ນີ້ນະ.
คำว่าเครื่องบิน ลาวจะเรียกว่าຍົນนะคะ ຍົน ที่ผ่านมา
ແມ່ນຍົນນະລູກ ຍົນ ເຄື່ອງບິນ ລາວຮ້ອງວ່າຍົນ.
ຍົນ ຍົน ຍົน จะไม่ได้ใช้คำว่า ยอยักษ์นะคะ จะใช้คำว่า ຍ ຍຸງ.
ຍົນ. ລູກກໍຍັງອອກຄຳລາວບໍ່ຖືກ.
ເອີ ແນວມັນໄດ້ເວົ້າໄທຕະຫຼອດ ແລ້ວມັນກໍອອກຄຳລາວບໍ່ຖືກ.
ແມ່ນ ຕ້ອງອອກລາວໃຫ້ມັນຊັດໆ.
ຊັດໆ ຊັດໆ.
การเดินทางของประเทศไทยนั้นนะคะ หรือว่าถนนหนทางนั้นนะคะ ยิ่งกว่าในละคร ยิ่งกว่าในข่าว ยิ่งกว่าในทีวีที่แม่คูณนั้นเคยได้ดูอีกนะคะ และคนลาวก็ชอบดูหนังไทยมากๆ ชอบดูข่าวไทย ทีวีไทยสุดๆ เลยค่ะ
แม่ อันนี้สนามบินสุวรรณภูมิ เอ้ย สนามบินดอนเมือง
ສະໜາມບິນດອນເມືອງເດ້ ແມ່ນບໍ່? ແມ່ນ.
ເອີ ແມ່ນ ແມ່ນ.
ໂອ້ ເຄີຍເຫັນແຕ່ຢູ່ໜັງເນາະ. ແນວນີ້ແມ່ນບໍ່?
Yes.
ໂອ້ ງາມ.
ມັນໃຫຍ່ ສະໜາມບິນດອນເມືອງຈະໃຫຍ່ລອງຈາກສະໜາມບິນສຸວັນ
และแม่คูณนะคะก็ยังได้พูดอีกนะคะว่า สนามบินดอนเมืองคือใหญ่แท้ แม่บอกว่านี่ขนาดสนามบินดอนเมืองนะคะเนี่ยยังใหญ่ขนาดนี้ แล้วถ้าเป็นสนามบินสุวรรณภูมินะคะ จะใหญ่ขนาดไหน ซึ่งน้องเตงเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยเห็นมาก่อน แล้วก็ครั้งหนึ่งนะคะ ตอนที่ไปทัศนศึกษาที่ประเทศเมียนมานะคะ ตั้งแต่เริ่มเข้าเรียนมหาลัยของประเทศไทยนะคะ อาจารย์ก็พาไปที่ทัศนศึกษาที่ประเทศเมียนมา แล้วน้องเตงก็ได้ขึ้นเครื่องบินครั้งแรกที่สนามบินสุวรรณภูมิ ขอบอกเลยนะคะว่าตอนนั้นคือตื่นเต้นมากๆ นะคะ แล้วทุกคนยังจำได้ไหมคะว่าน้องเตงอะ เวลาจะไปที่ไหนน้องเตงจะชอบพูดตลอดว่าอยากให้พ่อกับแม่มาเห็น แล้ววันนี้นะคะ น้องเตงก็พาแม่คูณนะคะ มาเห็นที่กรุงเทพแล้วนะคะ อย่างเช่นสนามบินดอนเมือง แล้วก็กรุงเทพมหานคร มหาลัยอะไรที่น้องเตงเคยไปมา ก็อยากให้แม่เห็นนะคะ ซึ่งวันนี้แม่คูณมาได้เห็นแล้วนะคะ อาจจะได้ไม่เห็นทุกอย่างนะคะ เพราะน้องเตงนั้นไม่มีเวลาที่จะพาแม่ไปด้วย และอีกอย่างมาในครั้งนี้ก็มาในงบที่ไม่เยอะด้วยนะคะ ก็บอกแม่คูณนะคะว่าเอาไว้ให้มีงบเยอะกว่านี้ก่อน แล้วน้องเตงจะพาแม่คูณนะคะ ไปเที่ยวทะเลนะคะ ซึ่งมีหลายๆ คนบอกว่าการมาเที่ยวที่ไทยอาจจะไม่ได้ใช้เงินเยอะ อันนั้นก็เรื่องจริงนะคะ ถ้าใครที่รู้เกี่ยวกับค่ารถค่าเดินทาง แต่ว่าการไปการมาของที่นี่นะคะ เราต้องใช้อยู่ใช้กินใช่ไหมคะ ถ้าเรามาเที่ยวเราก็ต้องอยากกินอาหารทะเลบ้าง อยากไปเที่ยวทะเลบ้าง ซึ่งเรื่องพวกเนี้ยมันใช้เงินเยอะมากๆ เลยนะคะ เรื่องการกิน แต่สำหรับทุกคนอาจจะบอกว่าใช้เงินน้อย แต่สำหรับน้องเตง น้องเตงคิดว่ามันใช้เงินเยอะพอสมควรอยู่นะคะ ถ้าหากว่าจะไปทะเล ฉะนั้นก็ต้องขอใช้เวลาในการเก็บเงินก่อนนะคะ และแม่คูณก็ยังดีใจมากๆ เลยนะคะ ที่ได้ขึ้นทางด่วนของประเทศไทยด้วย และยังได้เห็นสถานีรถไฟบางซื่อของประเทศไทยด้วยนะคะ และแม่คูณก็บอกว่า อยากลองนั่งรถไฟดูนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ทันนะคะทุกคน ซึ่งไม่รู้ว่าจะนั่งไปไหนก่อน แต่ว่าแม่คูณบอกว่าได้เห็นแค่นี้ก็ดีใจแล้ว เพราะว่าพรุ่งนี้แม่คูณก็จะกลับลาวแล้วนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้แม่คูณนั้นจะกลับลาวแล้วนะคะ น้องเตงก็โทรจองตั๋วแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ครั้งนี้อาจจะพาแม่ไปไม่ได้เยอะ หรือว่าอาจจะไม่ได้ไปทุกที่นะคะ แต่ว่าเอาไว้โอกาสครั้งหน้านะคะ จะพาแม่ไป เรื่อยๆ ตะลอนๆ นะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าแม่จะได้ไปที่ไหนบ้าง แต่ว่าคงอีกนานเลยค่ะ ขอเก็บตังค์อีกสักแป๊บหนึ่งก่อน อากาศของวันนี้นะคะก็คือดีมากๆ นะคะ ตะเว็นกำลังตกด้วยนะคะ แล้วก็ยังได้เห็นธงชาติไทยด้วย และก็ยังได้เห็นสถานีรถไฟด้วยนะคะ แม่บอกว่าทำไมมันอยู่สูงจัง ทำไมมันอยู่สูง แล้วทำไมมันถึงดูแบบดี แล้วก็ดูทนทานขนาดนี้ แม่บอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่สะอาด แล้วก็งามตามากๆ นะคะ และแม่ก็บอกว่าถ้าเป็นไปได้ก็อยากอยู่ประเทศไทย ซึ่งอันนี้แม่พูดประจำเวลาที่ถามแม่ทุกครั้งเลยนะคะ แม่คูณก็ยังได้บอกอีกนะคะว่าถนนหนทางหรือว่าเส้นทางด่วนของประเทศไทยนั้นมีหลายเลนมาก แล้วก็ยังมีระบบการจราจรที่ดีด้วยนะคะ หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุ และที่น่าประทับใจนะคะ แม่พูดว่าคือมันมีสะพานลอยด้วย ซึ่งสะพานลอยนั้นเป็นสะพานลอยที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้ผู้คนนั้นได้ข้ามถนนอย่างปลอดภัย หลีกเลี่ยงการเกิดอันตรายด้วย แค่นี้นะคะ แม่คูณก็ยังได้บอกอีกว่าทำไมคนไทยนั้นถึงหัวดี คิดสร้างถนนไทย คิดสร้างถนนได้ดีและเก่งขนาดนี้ เพราะถนนหนทางของประเทศไทยนั้นซับซ้อนมากๆ ค่ะ แม่คูณบอกว่าดูแล้วอ่ะลายหูลายตาเลย แต่ว่ามันก็สะดวกสบายกับการเดินค่ะ และยังสะอาดอีกด้วย จริงๆ นะคะทุกคน ขนาดน้องเตงไปมากับกรุงเทพอาจจะบ่อยก็จริง แต่ว่าบางทีก็ยังงงๆ กับเส้นทางอยู่นะคะ เพราะว่ามันนั้นมีหลายเลนแล้วก็มีหลายเส้นทางจริงๆ ค่ะ ตอนนี้ก็ถึงกรุงเทพแล้วนะคะ ก็คือเริ่มเข้าสู่กรุงเทพนั่นเองค่ะ แม่คูณก็แปลกตาแปลกใจไปหมด ก็จะเห็นตึกสูงๆ นะคะ ซึ่งน้องเตงอาจอยากที่จะพาแม่คูณไปตึกที่สูงที่สุดของประเทศไทยนะคะ ซึ่งน้องตัวเองคิดว่าจะพาแม่ไปแน่นอน แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นตอนไหนนะคะ แต่น่าจะมีชื่อว่าตึกใบหยก อันนี้เรียกถูกหรือเปล่านะคะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ขอบอกเลยนะคะว่ามหาลัยที่น้องเตงเรียนอะ แม่ก็ชมนะคะว่าเป็นมหาลัยที่ดีมากๆ ได้คุณภาพสุดๆ นะคะ เพราะว่ามีทั้งสะดวกสบายกับการเดินทางด้วย ค่านั่งรถเมล์เข้ากรุงเทพก็ฟรีด้วย แล้วก็ค่าอาหารกับข้าวก็มีฟรีด้วย แม่คูณบอกว่าถึงว่าล่ะทำไมลูกถึงประหยัดได้นะคะ ที่สำคัญคือมหาลัยเองก็ประหยัด แล้วก็มีค่าใช้จ่ายอะไรก็ไม่แพงด้วยนะคะ แถมยังมีกับข้าวฟรีด้วยนะคะ ถ้าเราจะซื้อราคากับข้าวในศูนย์อาหารก็ไม่แพงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นอาหารอีสานบ้านเราด้วยนะคะ ไม่ได้แพงอะไรขนาดนั้นเด้อ และตอนแม่คูณที่ไปอยู่หอกับน้องตุ๊กนะคะ น้องเตงก็ไปซื้ออาหารที่นั่นแหละค่ะให้แม่ แล้วก็พาแม่ไปที่โรงเกลือนะคะ หลังจากที่เลิกเรียน แล้วก็พาแม่ไปกินหมูกระทะ แล้วก็พาแม่ไปช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้าที่โลตัสด้วยนะคะ แม่ก็ตื่นเต้นกับการขึ้นบันไดเลื่อนนะคะ เพราะว่าแม่ไม่เคยขึ้นบันไดเลื่อนมาก่อน แล้วแม่ก็เป็นคนที่กลัวด้วยนะคะ แม่ก็จะกระโดดเหมือนเด็กเลยค่ะทุกคน ถ้าใครดูคลิป EP ที่แล้วก็จะเห็นนะคะ ตะเวนใกล้จะลับฟ้าแล้วนะคะ ขอบอกเลยว่าบรรยากาศสวยมากนะคะ ฝากทุกคนไปติดตามที่เพจช่องของน้องตุ๊กด้วยนะคะ มีชื่อเพจว่าน้องตุ๊กสาวลาวเรียนไทยนะคะ แล้วก็ใน TikTok เหมือนกันนะคะ ตุ๊กตาสาวน้อยไทยลาวนะคะ ฝากทุกคนไปติดตามทาง TikTok แล้วก็เพจด้วยนะคะ เพราะน้องเตงก็อยากจะสร้างเพจนะคะ เพื่อที่จะสามารถเปิดสร้างรายได้ได้ เพราะน้องเตงจะได้มีรายได้หลายๆ ทางนะคะ แล้วน้องเตงก็จะตั้งใจเรียนนะคะ ตั้งใจเรียนให้ถึงที่สุดนะคะ แล้วก็มีหลายๆ คนถามน้องตุ๊กเข้ามานะคะ ว่าถ้าน้องเตงเรียนจบที่ไทย น้องเตงอยากจะทำงานที่ไทยไหม หรือจะกลับไปทำงานที่ลาว ซึ่งน้องเตงขอตอบเลยนะคะ อันนี้ไม่ใช่แค่คำตอบของน้องตุ๊กเท่านั้นนะคะ เป็นคำตอบของพ่อและแม่คูณที่อยู่ทางฝั่งลาวด้วยนะคะ ซึ่งแม่ก็บอกน้องเตงโดยตลอดนะคะ ว่าถ้าหากว่าเรียนจบที่ไทยแล้วนะคะ แม่ก็อยากให้ทำงานที่ไทยเลย เพราะว่าทำงานที่ไทยอะเงินเดือนได้สูง และการงานก็หาง่ายด้วยนะคะ พ่อสมศักดิ์ก็พูดอย่างนี้เช่นเดียวกันนะคะ และน้องเตงก็คิดเหมือนกันค่ะนะคะ น้องเตงก็อยากจะเรียนสูงๆ แล้วก็เรียนจบมาก็อยากจะทำงานที่ประเทศไทยเลยค่ะ ก็เนื่องจากว่าประเทศไทยนั้นมีอะไรให้น่าสนใจเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทั้งเรื่องหน้าที่การงานที่หาง่าย ทั้งเงินเดือนที่ได้ราคาสูง สำคัญก็คือสะดวกสบายกับการเดินทางไปไหนมาไหนด้วยค่ะ ผู้คนในประเทศไทยก็นิสัยดีแล้วก็ใจดีนะคะ เป็นคนที่มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ด้วยเด้อ เตงก็ต้องขอบคุณคนไทยทุกคนด้วยนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องตุ๊กมาโดยตลอดนะคะ คลิปนี้นะคะ แม่คูณก็มากรุงเทพนะคะ ก็จะเป็นการคลิปที่รีวิวเส้นทางนะคะ แล้วก็ความรู้สึกของแม่คูณ
อั
นนั้นเป็นห้าง
ห้างเนาะ
พวกเฟอร์นิเจอร์ พวกอันนั้นของอะไรนี่แหละ
งາມເນາະ.
ງາມບໍ່?
ແລ້ວກໍອັນນີ້ຊິແມ່ນໝ່ອງຂາຍເຄື່ອງເລີຍເນາະ ເປັນ
ໜ້າຊິແມ່ນ. ເຄີຍຂີ່ຜ່ານຢູ່ ຜ່ານຕອນໄປຂຶ້ນໝໍຊິດເດ້ ແຕ່ເປັນທາງນີ້ ແລ້ວໄປໝໍຊິດນະ ທາງນີ້ລະ.
ອໍ ເບິ່ງນະ ງາມ
ທາງໄປໝໍຊິດຜ່ານນັ້ນແຫຼະ.
ໄປ ຊິໄຂປະຕູໃຫ້. ງາມແທ້.
ໃຫຍ່.
มันก็ได้แต่เบิ่งหั้นนะ
อันนั้นรถไฟ สถานีรถไฟบางซื่อ เฮาขี่ผ่านแล้วแม่ มื้อนั้นเฮาขี่ผ่านแล้ว
นี่ล่ะ
แม่จำบ่ได้ บ่ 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 นั่งรถทัวร์ ใหญ่บ่แม่ พู้นนะ
แม่นบ่หั่นน่ะ
บางซื่อ แม่น สถานีรถไฟบางซื่อที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วกะใหญ่ตั๊ว บักใหญ่ๆ
<laughs>
รถไฟแม่
สิเด้อ โอ้ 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 รถไฟมาละ
สถานีบางซื่อแหละอันนี้
ค่ำละ รถติดแล้วเนาะ รถหลายละ
แม่น รถหลาย รถหลาย
รถติดแล้ว กรุงเทพ
และตอนนี้นะคะก็เริ่มมืดค่ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ก็คือเห็นบรรยากาศตอนเย็นของกรุงเทพก็คือสว่างไสวมากๆนะคะ ไม่ต้องเปิดตารถก็ได้เด้อ เพราะว่ามันสว่างเหมือนกลางวันเลย และแล้วนะคะ EP ต่อไปฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ การเข้ากรุงเทพของแม่คูณนะคะ แม่คูณก็ดีใจแล้วก็ตื่นเต้นมากๆ แถมยังได้เห็นวัดที่กรุงเทพด้วย แม่คูณก็ยืนอึ้งไปเลยสิคะ ทำไมวัดที่ไทยทำไมถึงใหญ่ขนาดนี้ แถมยังสะอาดด้วยนะคะ แล้วก็เป็นวัดที่ผู้คนมาทำบุญกันเยอะมาก บ๊ายบายจ้า